สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะกับ สโนว์ไอซ์ รถยนต์มือสองนะคะ วันนี้นะคะไออยู่ที่เพชรยนต์สาขาหนึ่งนะคะ ตอนนี้ไออยู่โรงจอดรถของเพชรยนต์โรงสองนะคะ หากพี่ๆคนไหนสนใจเข้ามาดูรถนะคะ สามารถเข้ามาดูได้เลยนะคะ ที่เพชรยนต์สาขาหนึ่งนะคะ เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีนะคะ ตรงนี้เราเป็นโกดังที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีแล้วค่ะ นี่เลย หากมาไม่ถูกหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมสามารถโทรได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์หกสี่ สี่สามศูนย์ สามห้าแปดหนึ่ง นะคะ โทรติดต่อได้เลยนะคะ นี่เลย คันนี้นะคะ ไอให้ดู Chevrolet Sonic หนึ่งจุดสี่ แอล ที คันนี้เลยนะคะ จะบอกว่าเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเท่านั้นค่ะ เทียบเท่ากับราคาตัวรถเลยนะคะ เท่ากันเลยนะคะ ฟังไม่ผิดค่ะ ราคาคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนะคะ ฟังไม่ผิดเลยนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง สามพัน บาทเท่านั้นเลยนะคะ เครดิตดี ฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ นี่เลย ตัวนี้จะได้เป็นปี สองพันสิบสาม นะคะ นี่เลยโฉมเขาเป็นอย่างนี้เลยนะคะ นี่เลย ให้ดูที่ไฟกันก่อนเลยนะคะ ไฟเป็นรีติ multi-reflector นะคะ อย่างนี้เลยใสๆคมๆตาแจ๋วอย่างนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ อย่างนี้กันเลยค่ะ นี่โฉมหน้ากระจังหน้าเขาเป็นอย่างนี้กันเลยนะคะ นี่ รถยังใหม่มากค่ะ จะบอกว่ารถคันนี้นะคะเพิ่งเข้ามานะคะ ยังไม่ได้ชงเลยนะคะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะคะ นี่เลย ไอเอามาให้ดูสดๆร้อนๆกันเลยนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลยนะคะ ยังไม่ได้ล้างด้วยค่ะ มาดูที่ล้อนะคะ ของเขาจะเป็นล้อแม็กโรงงานนะคะ ขอบสิบห้าค่ะ นี่เลย สวยๆอย่างนี้เลยค่ะ นี่เลยขนาด อันนี้ยังไม่ทำความสะอาดยังไม่ได้เก็บรายละเอียดเลยนะคะ ตรงนี้ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ เนี่ย จากที่ดูนะคะ เป็นรถปีสิบสาม ตัวนี้ถือว่ายังใหม่เลยนะคะ เพราะว่าไม่มีรอยขีดข่วนหรือ งานเก็บแทบจะไม่มีไม่ต้องเก็บอะไรมากมายเลยค่ะคันนี้ นี่เลยค่ะ ดูสันคมเขาคมอย่างนี้เลยนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกอไม้แน่นอนค่ะ เพชรยนต์ของเรา รถเกรด เอ คัดคุณภาพอยู่แล้วนะคะ นี่เลย มือจับนะคะของเขานะคะ จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลย อย่างนี้กันเลยนะคะ นี่เลย กระจกนะคะของเราพับเก็บไฟฟ้านะคะ กระจกข้างนะคะ นี่เลย ให้ดูหัวน็อตกันเลยค่ะ นี่เลย หัวน็อตตรงนี้ยังไม่โดนมีรอยน็อตหรือว่ารอยขยับเลยนะคะ นี่เลย ให้ดูชัดๆกันเลยนะคะ นี่ นี่เลยมีที่กันรอยของ Sonic มาให้ด้วยนะคะ นี่ให้ดูหัวน็อตกันเลยค่ะ หัวน็อตยังไม่โดนขยับนะคะ ยังไม่มีรอยขยับเลยนะคะ เดี๋ยวให้มาดูช่องเอกสารกันบ้างค่ะ นี่เลย คอรบของเราต่อให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลย โอ้ รถคันนี้นะคะ เอกสารครบถ้วนนะคะ นี่เลย ซื้อกับของซื้อรถกับเรานะคะ ตรงนี้วางใจได้เลยนะคะ ว่าเล่มรถไม่สูญหายชำรุดแน่นอนค่ะ นี่เลย มาดูด้านหลังกันเลยนะคะ ตรงนี้ ให้ดูตามหัวน็อตกันก่อนเลยนะคะ สภาพใหม่มากค่ะ ตัวนี้ยังไม่เก็บรายละเอียดเลยนะคะ นี่เลย หาเก็บรายละเอียด ตรงนี้ต้องมีคนแย่งแน่ๆเลยค่ะ ตัวนี้ต้องรีบจองมาแล้วนะคะคันนี้ นี่เลยค่ะ ดูด้านหลังกันเลยนะคะ นี่มีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด สาม สี่ จุดเลยนะคะ กับคันนี้ นี่ระบบฟังก์ชันเขาเยอะนะคะ รถคันนี้นะคะ สามารถเปิดฝากระโปรงฝาท้ายนะคะ ด้วยรีโมทหรือว่าเปิดด้านท้ายได้เลยนะคะ เดี๋ยวไอเปิดนี้ให้ดูนี่เลย ไฟท้ายของเขานะคะ ดูคมนะคะ กลมค่ะ นี่เลย ดูด้านในเขากว้างขวางนะคะ สามารถบรรจุของได้เยอะค่ะ นี่เลย สามารถวางกระเป๋าได้ประมาณสี่ใบเลยสำหรับยี่สิบแปดนิ้วนะคะ นี่เลย มาดูด้านล่างกันค่ะ มียางอะไหล่พร้อมอุปกรณ์นะคะ นี่ช่วยเหลือเบื้องต้นได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ หากลูกค้าต้องการเก็บสัมภาระสามารถพับเบาะลงไปได้อีกนะคะ ตรงนี้เท่ากับรถห้าประตูไปเลยนะคะ คันนี้คุ้มมากๆค่ะ กับราคา หนึ่งแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นเลยค่ะ นี่เลย ใหม่ๆกันอย่างนี้เลยนะคะ นี่ ให้ดูกันอย่างนี้กันเลยนะคะมาดูส่วนห้องผู้โดยสารกันบ้างเลยนะคะ โซนห้องผู้โดยสารนะคะ ของเขาจะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ อย่างนี้กันเลยค่ะ นี่มีที่วางแก้วให้นะคะ และช่องเก็บเอกสารด้านหลังนะคะ นี่เลย สามารถพับเก็บลงมาได้เลยนะคะ สามารถวางของนะคะ สามารถขนสัมภาระได้เยอะมากค่ะ คันนี้คุ้มนะคะ คันนี้มาดูกันเลยค่ะ นี่ มามาดูโซนคนขับกันบ้างค่ะ นี่เลย คันนี้นะคะ ยังไม่เก็บรายละเอียดยังไม่ทำความสะอาดกันเลยนะคะ ให้ดูกันชัดๆกันอย่างนี้เลยนะคะ สภาพไหนสภาพนั้นซื้อรับซื้อเข้ามาสภาพไหนคือ ตรงนี้เรายังไม่เก็บงานนะคะ นี่เลย คันนี้เพิ่งเข้ามาจอดเลยนะคะ ไอ้ถ่ายให้ชมกันเลยค่ะ นี่ค่ะ มาดูด้านในกันเลยนะคะ เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูกันเลยค่ะ นี่ เลขไมล์เพียงหนึ่งแสนสามหมื่นกิโลเท่านั้นเลยนะคะคันนี้เทียบเท่ากับราคาตัวรถกันเลยค่ะ นี่เลย เหมือนขายตามเลขไมล์เลยนะคะเนี่ยคันนี้สำหรับคนงบน้อยเลยนะคะ ผ่อนเพียง สามพัน บาทเท่านั้นเลยนะคะ มากันค่ะ เดี๋ยวไอ้ไล่ให้ดูกันเลยนะคะ มาดูที่ขวามือกันเลยนะคะ ขวามือนะคะจะเป็นรถกระจกนะคะล็อกกระจกตรงนี้ได้เลย นี่ปรับกระจกมองข้างได้เลยนะคะ ตรงนี้นี่เลย ส่วนที่ล็อกประตูนะคะ สามารถล็อกได้สองแบบค่ะ ล็อกได้ด้านข้าง และด้านหน้าตรงนี้ได้เลยนะคะ สามารถกดล็อกได้เลย นี่เลยนะคะ กดล็อกประตูได้เลยนะคะ สามารถเปิดไฟตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้นี่เลยนี่สามารถปรับไฟตรงนี้ไฟตัดหมอกสามารถเปิดตรงนี้ได้เลยนะคะนี่พวงมาลัยแบบสามก้านนะคะ อย่างนี้กันเลยนะคะ ตรงนี้ตามสภาพนะคะ เพราะว่าเป็นยางนะคะ ไม่ได้เป็นหนังหุ้มไม่ได้หุ้มหนังมานะคะ นี่เลย สามารถซื้อปลอกมาใส่ตรงนี้จบได้เลยค่ะ นี่เลย มาดูส่วนของคอนโซลหน้ารถตรงนี้กันเลยนะคะ นี่เลย สามารถรับรองแผ่นซีดีได้นะคะ หรือเสียบสายแจ็คได้ค่ะ อย่างนี้เลย ส่วนแอร์ของเขานะคะ อย่างนี้กันเลยค่ะ เป็นแอร์ manual นะคะสวยๆกันอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้รถเข้าใหม่นะคะ ยังไม่ได้เก็บงานรายละเอียดอะไรเลยนะคะ อย่างนี้กันเลย มีช่องใส่ของนะคะ ซ้ายและขวานะคะ ใส่ได้เต็มๆไปเลยค่ะ ช่องเก็บเอกสารด้วยนะคะ นี่เลยนี่ช่องเก็บเอกสารสำคัญนะคะ หรือเอกสารตัวรถนะคะ สามารถเก็บใช้งานกันได้เลยนะคะ เกียร์ของเขาจะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ นี่เลย ส่วนปุ่มชาร์จไฟนะคะ จะอยู่ตรงนี้นะคะ สิบสอง โวลต์นะคะ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะคะ นี่เลย มีช่องใส่แก้วนะคะ นี่เลยวางแก้วได้จุๆกันอย่างนี้เลยนะคะ ครอบครัวหนึ่งคือคนละใบก็ได้เลยค่ะ เพราะว่าที่วางแก้วเยอะมาก นี่เลยค่ะ เบรก เบรกมือนะคะ จะเป็นระบบมาตรฐานของเขาเลยนะคะ อืม นี่เลยให้ดูกันเลยนะคะ สวยๆกันอย่างนี้เลยค่ะ เดี๋ยวไอพาไปรับชมเครื่องยนต์กันต่อเลยนะคะ มาดูโซนเครื่องยนต์กันบ้างเลยนะคะ นี่เลยเครื่องนิ่งๆกันอย่างนี้เลยนะคะ ตรงนี้ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ นี่เลยสภาพเพิ่งเข้าเลยนะคะ ตรงนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะคะ นี่ให้ดูตามจุดเมคอาร์คเลยนะคะ ตรงนี้ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำมาก่อนเลยค่ะ นี่เลยนะคะ ให้ดูชัดๆกันอย่างนี้เลย ตรงนี้มีแผ่นกันความร้อนมาให้แล้วนะคะนี่ สวยๆกันอย่างนี้เลยค่ะ คันนี้คือเรียวมากเลยนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรสักอย่างเลยนะคะคันนี้เพิ่งเข้าจริงๆค่ะ อันนี้เพิ่งเข้าจริงๆ ดูจากใบไม้ได้เลยค่ะคราบยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรสักอย่างเลยนะคะ ให้ดูเรียวๆสดๆอย่างนี้กันเลยนะคะ ว่ายังไม่เก็บงานยังสวยขนาดนี้ รอชมตอนเก็บได้เลยค่ะว่ายังไงก็สวยคันนี้ขายได้แน่ๆค่ะ ราคาป้ายแดงคันนี้นะคะ อยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยนะคะ วันนี้ขายเพียง หนึ่งแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นเลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง สามพัน บาทเลยค่ะ เดี๋ยวไอซ์สรุปรายละเอียดให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ Chevrolet คันนี้นะคะ Sonic หนึ่งจุดสี่ แอล ที นะคะ นี่เลยคันนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าราคา อืม ใครพลาดคันนี้ไปนะคะ เสียดายมากสำหรับคนงบน้อยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ สามพัน บาทเท่านั้นเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นเลยนะคะ เลขไมล์เท่ากันเลยนะคะ กับราคาตัวรถนะคะ นี่เลย ตัวนี้จะได้เป็นปี สิบสาม นะคะ ฟังก์ชันอะไรครบถ้วนอะไรทุกอย่างแล้วนะคะสำหรับคนงบน้อยนะคะ นี่เลยออกรถคนเดียวได้เลยนะคะ กับรถคันนี้นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะนี่โปรโมชั่นดีๆไอเอามาฝากนะคะ วันนี้ออกรถกับไอซ์นะคะ ไอซ์แถมให้เลย W Smart ประกันฉุกเฉินนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ระยะเวลา หนึ่ง ปีนะคะ มูลค่า ห้าพัน บาทกันเลยนะคะ ยังไม่พอค่ะ รับค่าน้ำมันไปอีก หนึ่งพัน บาทวันออกรับรถเลยนะคะ นี่เลย สวยๆ จึ้งๆกันอย่างนี้ อันนี้งานยังไม่เก็บนะคะ ถ้าเกิดเก็บงานแล้วสวยค่ะ รับรองลูกค้าแย่งกันชัวร์ๆค่ะ นี่เลย ลูกค้าสนใจรีบจองมาเลยนะคะ คันนี้ ราคาดีมากเลยนะคะ ไอรีบให้ดูก่อนเลย รถเพิ่งเข้ากันเลยนะคะ คันนี้ใครสนใจนะคะ อย่าลืมติดต่อไอนะคะ ที่ ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ สาม ห้า แปด หนึ่ง นะคะ นี่เลย สนใจสอบถามเพิ่มเติมสามารถโทรสอบถามได้เลยนะคะ ส่วนวันนี้ไอขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอซ์ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และรถดีๆ ราคาถูกอย่างนี้กันเลยนะคะ รถราคาถูกเกรด เอ ไปเลยนะคะ บ๊ายบาย